สวัสดีค่ะ UniverseTarot Channel วันนี้มาเช็ค Energy ให้ทุกท่านนะคะ การสะสมความสำเร็จ ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แนะนำทุกท่านนะคะ การสะสมความสำเร็จค่ะ ใบแรกค่ะ การที่เราต้องการประสบความสำเร็จนะคะ มีทุกสิ่งทุกอย่างพร้อม ครอบครัวสมบูรณ์ ทรัพย์สินมากมายนะคะ ความมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ คือเราจะต้อง สะสม ไปทีละเล็กละน้อยนะคะ การที่เราอยากจะได้ ความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์พร้อมทุกสิ่งนะคะ เราจะต้องเริ่มตั้งแต่ความคิดนะคะ คิดทุกสิ่งให้ ไปในทางที่บวกนะคะ คิดยังไงก็ได้ว่าต้องสำเร็จใส่ความมั่นใจลงไปนะคะ จุดมุ่งหมายจุดประสงค์นะคะ ต้องคิดว่าทำได้และจะสำเร็จนะคะ ถึงตอนนี้จะอยู่ในขั้นตอนการทำให้ประสบความสำเร็จอยู่นะคะ ยังไงเราก็ให้คิดไปถึงว่าเราสำเร็จแล้วกำลังแบบ กำลังทำไปถึงจุดนั้นอยู่ ก็คือให้เป้าหมายสำเร็จนะคะ คือข้อห้ามก็คือว่าไม่ควรคิดว่าจะทำไม่ได้ ค่ะ หรือว่า ไม่ดีไม่ได้นะคะ คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สิ่งนั้นจะทำให้ดึงดูดการที่ว่าไม่ได้แล้วก็ล้มเหลวนะคะ เราควรจะคิดบวกและคิดว่ายังไงต้องได้นะคะ ยังไงก็จะสำเร็จเป็นถึงจะเป็นแค่ตอนนี้ยังอยู่ในระหว่างที่เราทำอยู่ เราคิดไปเรื่อยๆทำไปด้วยคิดไปนะคะ มันจะเป็นการสะสมพลังงานแห่งความสำเร็จนะคะ เมื่อถึงเวลาที่พร้อมแล้วนะคะ ความคิดเราและการกระทำของเราจะพาเราไปสู่ความสำเร็จที่เราอยากได้นะคะ ทุกประการนะคะ ครอบครัวสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ จะมาสู่ท่านนะคะ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จทุกสิ่งที่คิดนะคะ